สวัสดีครับ เดี๋ยวแจ้งข่าวสารให้ทราบนะครับผม เดี๋ยวทางผมเนี่ย เดี๋ยวจะแข่ง Yuri Tournament นะครับผม เป็นการแข่งแบบ1ต่อ1ชิงเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับในช่วงกักตัว ซึ่งเราจะรับแค่ 100 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฟรีค่าสมัครทั้งหมดเลย สนใจติดตามได้ที่เพจ Facebook VCartz Official นะครับ หรือรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยครับผม มาครับผมวันนี้เราก็เล่นจอยห้องชาวบ้านนะครับผม 4 คน 4 คน เป็นตาแรกเลยมั้งที่เคยเล่นแบบออนไลน์ 4 คนนะครับผม มาดูกัน โอ้เขาเริ่มแรกมีรถถังให้เลย
New construction options.
โอเค โอเค รีบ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 
Building.
ช่วงนี้นี่ไปเจอแต่ละคนนี่เล่นเร็วมาก เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็เลยต้องเล่นเร็วตามนะ
Construction complete. New construction options.
สำรวจก่อนสำรวจก่อน แบบนี้มีไดโนเสาร์ด้วย โอ้แหลก เวลาเล่นห้องคนเยอะๆชอบมีปัญหาเนี้ยแหลก เดี๋ยวโอ้ยลืมซักตึกคนโอ้เชียเจอ
Unit lost.
โอ้โหโอ้โอ้โอ้แตก โอ้ยเราช้าแล้ว
Building.
ลืมสร้างตึกคน พลา
Construction complete.
ด เดี๋ยวต้องยึดพื้นที่ก่อน เปิดแผนที่ให้ได้มากที่สุด โอเคตึกคนเสร็จละ
New construction options.
รถแร่รถแร่รถแร่ลงแร่ลงแร่ลงแร่
Building.
แบบนี้มีไดโนเสาร์ด้วยมันกัดไหมเนี่ย เขายิงไดโนเสาร์ทิ้งอะ ก็จอยห้องคนชาวบ้านนะจะห้องคนอื่นไม่รู้
Training.
ว่าเป็นไงเหมือนกัน
Unit ready.
เดี๋ยวดูกันไม่รู้ว่าจะเพื่อนจะเล่นเก่ง หรือเปล่า
Construction complete. New construction options.
เราต้องเอาตัวเองให้รอดไปก่อน
Building. Training.
โอ้มา
Unit ready.
เดี๋ยวนะ ไดโนเสาร์วิ่งเต็มแมปเลย
Training. On hold. Cancelled.
หมาสำรวจเห็นฐานมันแล้วล่ะ เดี๋ยวหมาเก็บกล่องก่อน
Construction complete.
โอเค
New construction options.
ปั๊มรถแร่1 คันลงแร่1ลง
Building.
โอ้โหได้ปิดซึมโอเค โอเคอยู่คุ้ม
Unit lost.
ไม่ได้เล่นแบบมีกล่องนานละ
Unit ready.
แนวเสาแม่งเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน เขาดักเต็มหน้าฐานเลย
Construction complete.
โอเคลงแร่
Building.
รถแร่อีก1คันขายทิ้ง
Structure sold.
แล้วเราได้ 3คันและรถแร่เห็นไหมได้ตังค์คืนด้วย
Building.
มีอะไรครับอ๋อพยาบาลอ๋ออีกกล่องหนึ่ง
Unit promoted.
ปึ๊บว้าว1บ้าง
Unit lost. Unit ready.
ทำไมเกมนี้ไม่มี2บ้างวะ1เสร็จแล้ว3เลย ลงแรกอีกลงหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราต้องการตังค์เยอะๆ
Construction complete. Unit ready.
เดี๋ยวมันน่าจะมีใครลัดรถถังมาไหมเนี่ยปั๊มรถถังไว้ก่อนดีกว่า
Building.
ช่วงนี้คนเล่นแบบรถถังเยอะมากเลยนะ แบบผมเจอตาหนึ่งนี่แบบ
Unit ready.
เขาสร้างกันเร็วมากรถถัง
Building in progress.
เดี๋ยวเก็บกล่องนั่งไล่เก็บกล่อง
Unit ready.
โอเคอีกโลนึงเอาไฟขาด
Building.
ขาดมันทุกตาเลย เก็บกล่องโอ้3บ้างแล้ว คุ้ม ไปซึมเราโหดแล้วเนี่ย โรงไฟฟ้า โอเค ตั้งเหลือเฟือ อยากรู้มันทำอะไรอยู่ในฐานวะไม่บุกสักที
Unit ready.
เดี๋ยวค่อยๆเปิดแมปไปก่อน โรงไฟฟ้าตรงนู้น กะเอาตรงนั้นเป็น ฐานแล้วเดี๋ยวตักแร่แน่นอนเลยเนี่ย
Unit ready.
สำรวจแมปสำรวจแมปปั๊มรถถังปั๊มรถถัง
Construction complete.
อย่าให้น้อยหน่าอย่าให้น้อยหน่า โอเคลงรถถังอีกหนึ่งโล
Cannot deploy here.
เอาวางไม่ติด โอเค3ลงแล้วครับ
Building.
เรดาร์ต่อ
Unit ready.
อ๋อปิซึมมาเจอกล่องโอ้ โอเคเปิดแมปแล้ว เห็นฐานมาแล้วโอ้ไม่เป็นกองอยู่ด้วยกันกระจุกเดียวเลยเหรอ
Construction complete.
อะไรวะน่ะแสดงว่า2คนนี้เข้ามาด้วยกันแน่เลยเนี่ย แผนอะไรวะ
Unit ready. Building.
ทำไมกองอยู่งั้นน่ะ
Unit ready. Construction complete.
โรงไฟฟ้า เดี๋ยวตรงนี้แหละ
Building.
ถ้าแลบต่อ
Unit ready.
เขาเล่นแผนอะไรอ่ะ โอ้โห มืดตึบ โอ้ปั๊มคนเต็มเลยโอ้โหคนบิน
Ready.
Rocketeer เพียบเพียบเพียบ
On hold.
เดี๋ยวปั๊มก่อนปั๊มก่อนเราต้อง ลดแฟกนะ
Unit ready.
มายิงมันให้หมด Battle Lab Battle Lab Battle Lab
Construction complete. Unit
โอเคต่อไปก็
Construction options.
ปั๊มรถคันนี้เดี๋ยวเรา
Ready.
เตรียมขยายฐานใหญ่
Unit ready.
เราจะเอาข้างๆนะเดี๋ยวเราจะยึดแร่ตรงนี้ให้ได้
Unit ready.
เขาปั๊มอะไรวะทำไมอยู่เงียบๆไม่บุก เงียบเหงาอย่างนี้ไม่ดีเลยเนี่ยอันตรายมาก เราต้องปั๊มรถถังไว้แบบเยอะๆเลย
Unit armor upgraded. Building.
เพื่อนเราก็ยังไม่บุกอะไรนะ เดี๋ยวปั๊มเน้นปริมาณเน้นปริมาณ รถแร่เดี๋ยวตัดแร่มันก่อนตัดแร่อย่าให้มันมีเงิน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยิงแร่เพชรด้วย สำคัญสุดในเกม โอเคยิงหนีหนี หนีกลับให้หมด โอ้มันมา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  เฮ้ยเราเยอะกว่าอย่าไปกลัวดิ ตรงนี้แหละกลางเดี๋ยวเราจะ ตั้งโรงแร่ตรงนั้นนะข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมาไหมมาไหมมาไหมวิ่งล่อวิ่งล่อ บูไปเลยบูไปเลย โอเคลงกระถางอีกลงนึงเน้นเน้นเยอะๆก็ได้สร้างไวๆโอ้ยมันบุกมาเรื่อยๆ ต่อเหรอต่อเหรอ เราเยอะเราเยอะเราเยอะ เราเน้นปั๊มนะเดี๋ยวลงไฟฟ้าก่อนเดี๋ยวไฟดับ
Primary building selected.
แมปมีกล่องดีๆโอ้รถฐาน โอเคมาฝั่งนู้นเลย Rocketeer มา โอ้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  ไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลยโอ้โหแม่งเอา Rocketeer มาเต็มเลย ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
Unit ready. Unable to comply.
โอ้ มีแค่4คัน ยิงล่วงไปเยอะอยู่นะแต่แบบ อุตส่าห์ได้รถฐานมาแตกไปแล้วช่างมันเรามีเยอะเงินเหลือเยอะ ทำไปก่อนเลยครับ
Select target.
เดี๋ยวอยากรู้ บินอะไรวะเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างใน
Building. Unit ready.
โอเค ดักแร่ไว้ดักแร่ไว้ ยึดแร่ยึดแร่ยึดแร่
Unit ready.
โอ้ปิดซึมปิดซึมโอ้สู้สู้สู้
Unit lost.
โอ้มาแค่นี้จะเอาอะไรกับผมครับผมเน้นปริมาณครับผม
Unit ready.
เดี๋ยวนะ
Cannot deploy here.
เน้นปริมาณก่อน
Cannot deploy here.
นี่ลงมาถังเยอะๆเน้นปริมาณเยอะๆไปเอาโพคาลิป
Building. On hold.
เดี๋ยวเราจะโอ้โห Rocketeer โอ้โห IFV ได้เราสู้ไหว IFV มันบาง รถถังเรายิงแรง
Unit ready.
มันขยันมาแรกตรงนี้เดี๋ยวเตรียมบุกละ เพื่อเราไม่บุกหรอกครับสีม่วงเนี่ยโอ้ยโอ้ยปิดซึมปิดซึมปิดซึม เจอป้อม
Spy plane ready. Construction complete.
โอเคลงแรกใกล้ๆ
Building.
เครื่องบินมาก็เครื่องบินเถอะครับแตกหมดรถแรกมัน เปรี้ยวมากเลยครับวิ่งมากลางตรงรถถังเรา
Construction complete. Cannot deploy here.
โอเค โบคาลิป
Unit ready.
ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปเงินเหลือเยอะ รถแตกมาดักไว้ข้างหน้าแล้วก็อันนี้ดักแร่มัน
Cancelled. Cancelled.
Annihilating. They will run
Unit ready.
เดี๋ยวนะอันนี้ก็เดี๋ยว
Unit ready.
เดี๋ยวไว้แถวนี้ก่อนเดี๋ยวเราต้องตัดรถแร่มัน
Unit ready.
ต้องระวัง Rocketeer บินมาตอดเนี่ยเยอะมาก ตัดรถแร่มาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ไอวีมันเยอะว่ะโอ้มันกัดรถถัง อ๋อนู้นแรกไดโนเสาร์มันกัดอะไรมันกัดรถถัง
Unit ready.
โอเคกัดแล้วหนีด้วยโอ้โหยังกับชนแล้วหนี แม่เจ้า
Building.
นั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว กัดไหมกัดไหมกัดไหมกัดกูยิงนะ
Unit ready. Unit promoted.
ไม่ไหวละมันมาเอาด้านนอกเดี๋ยวมันได้เงินเราต้องเลาะละ เดี๋ยวเลาะมันออกนะตรงนี้
Unit promoted.
ว้าว
Unit ready.
เดินมาทำไมเนี่ย
Unit ready.
เตรียมวิ่งเข้านะอันนี้โล่งมาก
Unit ready.
มาสำรองไว้ดักไว้นิดนึง อ๋อ
Unit
เอาเมื่อกี้พวกเราไปบุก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  พวกเราชัวร์
Unit lost.
นี่เราฐานเมื่อกี้เอาวิ่งมายังไม่ได้ตั้งเหรอ บุกครับ ปิซึมก็ปิซึมเถอะครับปิซึมพี่บาง โหโหโหโอ้ Rocketeer โอ้โหมาเพียบ
Unit promoted.
สู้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  ปิซึมมันบางปิซึมมันบางยิ่งจังหวะวิ่งเข้าใส่อย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยหมด โอเค อ๋อแหลก โอเคมาละมาละมาละ โอเคฐานบนหมด เอาถังให้แตกให้หมด นี่ อยากฮอกเกาหลีใช่ไหมครับ บินไปไหน ลงก็แตกอยู่ดีอ่ะ โอ้ย Grand Cannon โอ้ย ข้างในปาดมาถล่ม Grand Cannon มันก่อน เพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อนเรามาช่วยแล้วโอ้โหกี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7โอ้โห6 7อัน โอ้โห นึกว่ามีอะไรอยู่ในเงามืด ปืนนี่เองโอ้แตกแตกเอามาเสริมเสริมเสริม โอ้ไอวีแม่งก็โคตรเยอะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยปิดซึมต่อไปก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย แมมมอสวิ่งกลับอโพคาลิปวิ่งกลับโอ้โหมันเยอะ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 โอ้ยไอวีไอวีไอวี เดี๋ยว
Unit lost.
ตัดไฟฟ้าตัดไฟฟ้ามัน มันก็ได้ยิงไม่ได้โอ้ Grand Cannon มัน
Upgraded.
โอ้มันยิงได้อยู่โอ้โหมันยิงทีหายเป็นหมู่โอ้โหหาย อ๋อ
Unit lost. Unit ready.
โอ้ย มันอยู่ได้เพราะ Grand Cannon ตั้งรับเหนียวโคตรโคตร นึกว่ามีอะไรอยู่ในเงามืด บุกไม่เข้าครับ โอ้โหกี่กระบอกวะน่ะ7กระบอกมั้งน่ะ เดี๋ยว
Unit ready.
งานนึกว่าจะงานง่ายตอนแรก
Building.
เห็นมืดๆโอ้โห โคตรปืนใหญ่ ตัดรถแรกมันกันอย่างน้อยมันก็ต้องไม่มีเงิน รถแรกมันตัดรถแรกมัน กระจายกระจาย กระจายกำลังตัดแร่ก่อนทำอะไรไม่ได้
Construction
ข้างในมันโอ้โห คนพ่อคนแม่ปืนใหญ่
Here.
ใหญ่ชิบหาย โอ้ บุกไงวะเนี่ย
Building.
อย่าปั๊มรถถังก่อน
Unit ready.
ข้างบนแร่เราหมดละ
Changing position. Waiting
ตัดแร่ตัดแร่ตัดแร่ตัดเงินมันให้หมด เดี๋ยว ยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้ง
Changing position.
ทำให้มันพิการก่อนครับ
Vehicle reporting.
ค่อยๆบีบมันไปเรื่อยๆ
Unit promoted. Unit ready.
โอ้ยมันมีแบ็คฮอกยังอยู่เลย เกาหลีเนี่ย
Moving. Target sighted.
รถแร่มันวาร์ปได้น่ารำคาญมากเลยโอเคแตก
Ready, comrade. Location
ตรงนี้ดักไว้
On hold. Cancelled.
ไปเอา ยกเลิกดีกว่า
Cancelled.
เอานี่
Ready, comrade.
Rocket V3 ยิงไกลๆเดี๋ยวขอเห็นก่อน
Waiting orders. Target sighted.
ตัดแร่มาตัดแร่มันละ ทำมาเยอะๆเลย
Unit ready.
เดี๋ยวจะยิงเข้าไปข้างในแทนนะเพราะว่ามันน่าจะยิงไกลกว่า Grand Cannon
Waiting orders.
Unit ready.
บีบมันบีบมัน ค่อยๆค่อยๆ
Ready,
Grand Cannon มันเยอะว่ะมาแตกแน่เลย
Waiting order.
โอ้ spy แล้วเนี่ย
Unit ready.
มาเตรียม
Repositioning. Ready, comrade. Waiting order.
Unit ready.
โอเค
Moving. Changing position.
อาจจะได้อยู่
Moving.
ตัดรถแรกเหมือนกัน ค่อยๆค่อยๆบุกข้างบน
Ready, comrade. Waiting
Unit ready. Unit lost.
Rocket V3 มา
Unit ready.
ล้อเสร็จโอ้โหเหลือคันเดียว
Location confirmed.
ไวจังวะ
On hold. Cancelled. Unit lost.
ปิดซื้อพอปโอ้ไอวีวิ่งสวนโอ้โหตายห่าม
Unit ready.
เดี๋ยวเจอแมมมอส ไอวีน่าจะบางเดี๋ยวก็แตกหมดเนี่ย
Lost. Unit ready.
โอเค มา
We are armed.
Unit ready.
Building Soviet economy.
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
Unit ready.
โอ้ปิดซึมก็มีโอ้มันมีปิดซึมมันมีเงินอยู่นะเนี่ย เพื่อนเราเนี่ยบุกแล้วบุกแล้วเพื่อนเราบุกแล้วเพื่อนเราบุกอ้าว
Unit ready.
เพื่อนแตกหมดแล้วเหรอครับ เฮ้ย
Lost.
เดี๋ยวใจเย็น
Unit ready.
นี่ Rocket V3 ยิงเลยขอหนึ่งอัน Grand Cannon มัน โอม โอมสิเออ เฮ้ยมันวิ่งสวนโอ้โหตายหาตายหา
Lost.
Rocket มันบาง rocket มันบาง ยิงให้หมดยิงให้หมดโอ้รถแรกมาไหมวะ
Ore miner
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงมัน
Unit ready. Unit promoted.
Grand Cannon มันยิงทีแบบ บุกไม่เข้าเลย เอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนแผนอากาศดีกว่าไม่ work ทะลวงไม่ได้แน่นเหลือเกิน เราเปลี่ยนแผนละ
Unit ready.
อันนี้เอาแรกตรงนี้ก่อน โอ้โห
Unit
ข้างในนี่ 7-8 กระบอกมั้งข้างในอ่ะ ไม่รู้กี่กระบอกเลยจริงๆโคตรเยอะ คืออโพคลิปนี่แบบแข็งๆยังล่วงเลยเดี๋ยว เจอคีรอฟ ทางบกนี่บุกไม่เข้าละ ลองฝืนบุก2รอบไม่ work ว่าจะตีไก่ก็ไม่ work อ่ะคีรอฟมา น่าจะเคลียร์ได้น่าจะเคลียร์ได้ดูคีรอฟวิ่งดิเห็นไหมลงกระถังเราเยอะ ไหว ฝั่งเขานี่เหนียวแน่นหนึบ มา วิ่งเข้าไปเลยคีรอฟ โอ้ยเขาบุกสวนเขาบุกสวนแล้ว ไอ้เขาไม่มีตังค์หรอก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เขาคือผู้ใดก็ไม่รู้เดี๋ยวเจอคีรอบเรา คนไทยหัวใจคีรอบเคยได้ยินเปล่า มาแล้ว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  ขอตูมหน่อยขอตูมหน่อยรับรองหายเป็นหมู่ เตรียมตัดแร่มัน ยิงเท่าที่เห็นครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาต้อนรับคิดรอบครับโอ้โห IFV ยิง IFV ให้หมด ยิงปิดซึบ โอ้โหโอ้โหแค่นี้ก็เห็น5กระบอก โอ้โหคีรอบล่วงไป1ครับ แตก คีรอบทิ้งระเบิด เอ้าหลุด อ้าวค้าง โอ้ยแหลก ยอมผมไหมครับผมมาขนาดนี้แล้วเอ้าหลุดหมด เหลืออีก2เอ้า น่าจะไปน่าจะไป โหเล่นอุตส่าห์เล่นจะจบอยู่ละ เอ้าหลุดไปอีกหนึ่ง เอาไงครับเหลืออีกคน โอเคหลุดเรียบร้อยครับผม จบ ในหมอกนี่โคตรปืนใหญ่อ่ะจริงๆโคตรเยอะ โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้เล่นออนไลน์แบบ4คนตาแรกเลยครับผม ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ